สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราภรณ์ ชำนาญกิจค่ะ รหัส 5408849 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อติวนะคะ ค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับน้อง น้องหยกนะคะ ชื่อนางสาวสิริการวงศ์สุภานิชกุลค่ะ ซึ่งน้องหยกนี้เป็นน้องในคณะเศรษฐศาสตร์ของดิฉัน ซึ่งเป็นรุ่นน้องปี1และส่วนฉันก็เป็นรุ่นพี่ปี2นะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียน อยู่ในวิชา THA 106 ด้วยกันค่ะ น้องหยกนี้เป็นคนที่จริงจังกับงานและ เป็นเด็กที่ขยัน มีความรับผิดชอบสูงค่ะ เข้ากับคนทุกคนได้ง่าย และเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆและพี่ๆในคณะ และคนที่รู้จักต่างคณะด้วยนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมค่ะ หัวไว ตั้งใจเรียนตลอด เป็นเด็กที่กล้าที่จะแสดงออก และมีความกล้า มีความเสียสละเสมอ เวลาเล่นกับเพื่อนนะคะ น้องหยกชอบหัวเราะเสียงดังมาก หยกเป็นคนที่แบบตัวเล็ก แต่กินเก่งมาก แต่ไม่อ้วนนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับดิฉัน มีอยู่วันหนึ่งซึ่งเราได้ไปรับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งน้องหยกกับดิฉันคือจะชอบเมนูนั้น แล้วก็สั่งมาจานเดียว ซึ่งก็แย่งกันเมามันมากในวันนั้น และ ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ น้องหยกไม่สามารถชนะดิฉันได้ ค่ะ แล้วแต่ว่าวันนั้นนะคะเราก็ กินข้าวกันเสร็จแบบมีความสุขมากๆค่ะ ค่ะ ความสามารถของน้องหยกเท่านั้นยังไม่พอนะคะ น้องหยกยังเป็นคนที่ เก่งในด้านต่างๆ นอกจากการทำงานแล้ว เรื่อง อื่นๆ น้องหยกก็ยังมีความรับผิดชอบ สูงอีกด้วยนะคะ ซึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง บายสีซึ่งไม่รู้ว่าจะจ้างบายสีที่ไหนดี ซึ่งน้องหยกก็อาสาทำบายสีเอง ซึ่งอีกวันเพิ่งเป็นวันพรุ่งนี้บายสีจะต้องใช้แล้ว และน้องหยกก็สามารถทำได้แค่วันเดียวค่ะ บายสีที่ได้มาเป็นบายสีทั้งชายและหญิง เป็นบายสีที่ใหญ่มาก เธอสามารถพาบายสีทั้งสองพาน มาที่มหาลัย และ มีอยู่วันหนึ่งพี่ที่คณะแซวว่า นี่บายสีทำได้แค่นี้เองเหรอ น้องเขาก็เสียใจมาก ซึ่งทุกคนก็ตกใจว่า เอ้ย ทำไมน้องถึงร้องไห้ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าคือทั้งคืนนั้นน้องหยกไม่ได้นอนเลย แต่บายสีก็ได้รับรางวัลอันดับที่2ก็เป็นที่ชื่นชมของคณะเรามาก และก็ชื่นชมในตัวน้องเขาด้วยที่น้องเขามีความสามารถทำให้คณะเรามีชื่อเสียงในเรื่องบายสีในอันดับที่2ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ คนเราเกิดมาอยากจะเก่งอะไร จะใช้พรสวรรค์เพียง 1% อีก 9% จะเป็นพรแสวง น้องหยกเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่ใช้พรแสวง 99% จนประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนและการทำงานค่ะ ดิฉันจึงดีใจมากที่ดิฉันมีน้องหยกเป็นน้องในคณะ และก็เป็นน้องที่ดิฉันรักมากค่ะ
โอ้โห เป๊ะอะ